ซีดีการศึกษาพุทธปัญญา โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม แผ่นที่ 8 ชาวพุทธนั้น ความรู้ฐานก็มั่น ความรู้ทันก็มี เรื่องที่ 1 พระไตรปิฎกบาลีนี้รักษากันมาอย่างไร จึงได้คงอยู่เป็นหลัก พูดคุยกับพระนวกะเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2549
ก็มาคุยกันต่อ ก็คุยกันไปเรื่อยๆมีบางท่านสนใจเรื่องอรรถกถา พระพุทธโฆษาจารย์ไปศรีลังกา เรียบเรียงวิสุทธิมรรคแปลอรรถกถานั้นพ.ศ. 900 เศษ แต่เนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์นี่ก็สำคัญบางทีอย่างพระไทยเราเรียนคัมภีร์ อรรถกถาเล่มนี้เล่มนั้นไม่รู้ว่าคัมภีร์นี้ ไม่รู้แม้แต่ว่าใครแต่ง เรียนกันไปแปลจนกระทั่งจบไม่รู้ ว่าไอ้คัมภีร์เล่มที่ตัวเรียนเนี่ยใครแต่ง แล้วก็แต่งยุคสมัยไหนก็เลยยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย เนี่ยก็เลยกลายไปว่าดูแต่เนื้อในนั้น เขาเอามาแปลฉันแปลได้จบพอแล้ว นิมนต์นะจะถามอะไร
แล้วพระไตรปิฎกอักษรไทยอะครับไม่ทราบเราคัดลอกมาจากอักษรภาษาอะไรครับ
อ๋อ อักษรไทยแต่ว่าเป็นภาษาบาลี คือคำว่าไทยเนี่ยต้องแยกว่าพระไตรปิฎกบาลีอักษรไทยหรือพระไตรปิฎกแปลเป็นไทย แปลเป็นไทยก็คือแปลเป็นภาษาไทย พระไตรปิฎกบาลีอักษรไทยก็คือพระไตรปิฎกเดิมที่สืบกันมาที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ต้องพยายามรักษาให้คงเดิมเท่าที่มีมาถึงเราเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนไปเลย อันนี้ก็คือตั้งแต่สังคายนาครั้งที่หนึ่ง อ้าวก็พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหม ท่านอาจจะได้เรียนแล้วมั้งพุทธประวัติจบหรือยัง จบก็ชัดแล้วนี่ พอพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็รอพระมหากัสสปะท่านเดินทางอยู่ อันนี้พอได้ข่าวจากอาชีวกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน สุภัททวุฒบรรพชิตพระสุภัททะที่บวชเมื่อตอนสูงอายุเนี่ย ท่านก็แสดงความคล้ายๆจะว่าดีอกดีใจก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแสดงความโล่งใจ พระทั้งหลายก็พากันโศกเศร้าร้องไห้พระองค์นี้ก็บอกโอ้ยอย่าไปร้องไห้อะไรนะพระพุทธเจ้าปรินิพพานนี่ก็ดีอยู่ ทำไมอ่ะเพราะตอนที่พระองค์อยู่นี่พระองค์ก็บัญญัติโน่นบัญญัตินี่พวกเราลำบาก ปฏิบัติกันยากก็ต้องคอยฟังเดี๋ยวทำอันนี้พระองค์จะบัญญัติห้ามอีกหรือเปล่า ทีนี้พระองค์ปรินิพพานแล้วไม่มีใครมา จะเรียกภาษาปัจจุบันก็ไม่มีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชแล้ว ก็สบายแล้วแหละโล่งกันสักที พระสุภัททะว่าอย่างนี้พระมหากัสสปะได้ยินนะ ท่านก็เลยเป็นห่วงว่าโอ้นี่ขนาดพระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆ ก็ยังมีพระที่คิดอย่างนี้แล้วต่อไปทำไง เราจะต้องพยายามรักษาพุทธพจน์ไว้ให้ดีที่สุด เมื่อไปถึงที่ปรินิพพานแล้ว จัดงานถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเสร็จแล้ว ก็เลยปรึกษากับพระเถระที่อยู่ในที่นั้นว่าเราจะมาสังคายนากันดีไหมก็ตกลงกำหนด แล้วท่านสงสัยอะไรฮะ
ไม่จะสงสัยว่าประเทศไทยเพิ่งจะตั้งเมื่ออาจจะสัก700 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าภาษาอักษรไทยเนี่ยไม่ทราบว่าคัดลอกหรือว่าแปลมาจากอักษรภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวกันนี่ก็ว่ากับอีกชั้นหนึ่งเอาเป็นว่า พอตกลงกันทำสังคายนาก็คือรวบรวมคำสอน พุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย มารักษาไว้ มาให้ได้รับทราบกันตกลงกัน แล้วก็ช่วยกันรักษาต่อไป นี้ตอนแรกก็ต้องรวบรวมสังคายนาก็คือสวดพร้อมกัน คำว่าสังคายนาแปลว่าสวดพร้อมกัน ทีนี้ภาษาไทยปัจจุบันนี้เพี้ยนแหละ สังคายนากลายเป็นมาชำระสสาง เดี๋ยวนี้คำว่าสังคายนาแปลว่าชำระสสางใช่ไหม เนี่ยเพี้ยน สังคายนาเดิมไม่ได้แปลอย่างนั้นเลยเข้าใจเถอะมารวบรวมเอามาวางเป็นหลักไว้แล้วก็มาช่วยกันรักษาไว้ให้ดี เรื่องของพุทธศาสนาสำคัญที่อันนี้ก็คือว่ามุ่งไปที่คำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าจะรักษาไว้ให้พร้อมเพรียงก็มารวบรวมกันต่อสังคายนานั้นแล้วที่ประชุมก็ตกลงว่ารักษานี้ไว้ให้ดี ต่อมาก็มีวิวัฒนาการนิดหน่อยตอนนี้เราไม่รู้ชัดในช่วงประมาณสัก100 ปีแรก หรือแม้กระทั่งสังคายนาครั้งที่3พระสมัยพระเจ้าอโศกพ.ศ. 235 236 และช่วงเนี้ย ที่เป็นระยะที่ว่า นอกจากพุทธพจน์ที่รวบรวมในตอนสังคายนาครั้งที่1แล้วเนี่ยก็ยังมีคัมภีร์เพิ่มอีก จนกระทั่งสมัยสังคายนาครั้งที่3ก็มีเพิ่ม แต่ก็ถือว่าลงตัวสักที นี่คัมภีร์ที่เป็นรุ่นแรกๆมากก็พวกพระสูตรนี่แหละ พระสูตรที่เป็นแกนเนี่ยมีมาแต่ต้นเลย นี่ก็รักษากันมาก็รักษาเป็นภาษาบาลีทีนี้สมัยเดิมรักษาด้วยการสาธยาย สาธยายก็คือได้ปากเปล่า ปากเปล่าก็เรียกว่ามุขปาฐะหรือมุขบาท มุขปาฐะ สวดเป็นภาษาบาลีด้วยปากเปล่า การสวดภาษาบาลีด้วยปากเปล่านี่เป็นวิธีรักษาพุทธพจน์ที่ถือว่าแม่นยำที่สุด คนสมัยหลังนี่เข้าใจผิดนึกว่า ไม่มีเป็นตัวหนังสือไม่ได้บันทึกไว้แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง สมัยก่อนนั้นเขาถือว่าถ้าไปเขียนแล้วก็มีหวังแล้วจะต้องคลาดเคลื่อนแล้วก็ เลือนหาย แล้วก็สูญในเวลารวดเร็ว เพราะนั้นสมัยนั้นเขาถือการบันทึกเป็นตัวอักษรนี่ เป็นวิธีที่ต่ำที่สุด จะเรียกว่าต่ำก็ไม่ใช่คือท่านก็ให้เกียรติแต่ว่าเป็นวิธีที่คุณภาพต่ำที่สุดคุณภาพต่ำ เพราะอะไรล่ะครับ มองเห็นเหตุผลง่ายๆผมจะอธิบายไม่ยากหรอก คือการรักษาสมัยก่อนที่ว่าใช้ปากเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบอกให้แล้วก็ไปจำกันเฉยๆนะมันต้องมีระบบเนี่ยเพราะท่านถือเป็นสำคัญใช่ไหมจัดเป็นระบบเป็นหมู่คณะ เอาละหนึ่ง ลูกศิษย์เรียนกับครูอาจารย์สมัยก่อนเขาเรียกว่าเรียนแบบต่อหนังสือเคยได้ยินไหมต่อหนังสือ ต่อหนังสือก็ต้องเอาตัวบทก่อน แล้วก็อธิบาย มันก็มีตัวบทแล้วก็อธิบาย ตอนแรกก็ให้ตัวบท เช่นว่าพุทธพจน์พระสูตรนี้อ้าวลูกศิษย์คนนี้มาเรียนหรือมากันเป็นกลุ่ม พระอาจารย์นี่ต้องแม่นใช่ไหม บอกให้ อ้าวท่านว่ามา ว่าไม่ถูกต้องว่าจนให้ถูกก็ว่าให้ถูกจนได้คราวนี้ยังไม่ได้เอากลับไปวันหน้านัดมาใหม่ต้องว่าตัวบทไม่ให้ผิดเลย และทีนี้ก็ตัวบทไปก็อธิบายด้วยว่าเนื้อความมันเป็นอย่างนี้แต่ตัวบทนี่ต้องแม่น ทุกองค์ต้องให้แม่นลงกันหมด นี่หนึ่งแล้วนะวิธีต่อหนังสือ ก็เรียกว่าถือการรักษาตัวบทนี่สำคัญเพราะเป็นแม่แบบแล้วนี่ อ้าวสองทีนี้การรักษาทำเป็นหมู่คณะ หมู่คณะต้องสวดพร้อมกัน สวดพร้อมกันแล้วใครจะไปเพี้ยนได้ทีนี้ ถูกไหม จะตัดจะเพิ่มไม่ได้เท่านั้นถูกไหมสวด100 องค์สวดพร้อมกันนี่ใครไปเที่ยวผิดกับพวกคำเดียวก็ไม่ได้ถูกไหม มันก็เลยกลายเป็นการรักษาที่แม่นยำ อันนี้ท่านถือเป็นเรื่องใหญ่ในพระมีหน้าที่จะต้องสาธยายทรงจำพุทธพจน์ไว้นั่นก็มาประชุมการสวดนี่แหละ ประเพณีสวดมนต์มันก็เกิดจากการสาธยายรักษาคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เรามาทำวัดทำวัดนี่มันเรื่องค่อยๆวิวัฒนาการมา วัตถุประสงค์เดิมก็คือการสาธยายรักษาคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ ก็มาประชุมกันสวด นี่นอกจากนั้นแล้วก็แบ่งกันอีก วัดโน้นวัดนี้นะเป็นหมู่คณะหมู่คณะนี้ชำนาญในพระสูตร หมวดนั้นเฉพาะเลย กลุ่มนี้ชำนาญในส่วนนี้ เขาเรียกว่าทีฆนิกายพวกหนึ่งมัชฌิมนิกายพวกหนึ่งอะไรเนี่ย แยกกันไป ชำนาญต้องรักษาตัวบทแล้วก็ชำนาญในคำอธิบายด้วยนะ แล้วพวกอาจารย์พวกกลุ่มนี้ก็จะมีชื่อเสียงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยไม่หมวดกลุ่มนี้ พวกอื่นเขาก็รักษานะแต่ว่าพวกนี้จะชำนาญ <laughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญ นี่ก็รักษากันมาแบบนี้นะก็คือว่าตั้งทรงจำตัวบทแล้วก็รู้คำอธิบายก็มีอาจารย์เป็นจะเรียกว่าเจ้าสำนัก หรือหัวหน้าหมู่คณะเป็นผู้ที่จะเป็นแม่แบบอีกที ก็เนี่ยวิธีทั้งการเรียนแต่ละองค์ทั้งการรักษาเป็นหมู่คณะสวดร่วมกันมันก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ถือสำคัญมากนี่พระไปเจอต่างถิ่นกันก็ต้องตรวจสอบความรู้กันได้นะ ก็ต้องเป็นแบบแผนเดียวกันหมด นี่สมัยก่อนเขาถือว่าการบันทึกการเขียนเป็นหนังสือนี่ มันเป็นวิธีการที่ประมาท เพราะว่าพอไปเขียนแล้ว หนึ่งเราไปลอกสิสมัยก่อนมันไม่มีระบบการพิมพ์เป็นแม่แบบที่ว่าพิมพ์ทีเดียวเป็นหมื่นเป็นพันถูกไหมที่มันลงตัวเนี่ยไอการพิมพ์ที่มันมีแม่แบบที่คนจีนคิดขึ้นเนี่ยมันดีอย่างเงี้ยเพราะมันมีแม่แบบ พิมพ์ทีเดียว1,000มันก็เหมือนกันหมด ทีนี้สมัยที่คัดลอกเนี่ยนะครับ หน้าหนึ่งเนี่ยไม่มีไอ้ที่จะไม่มีผิดเลย ใช่ไหม พอไปคัดลอกอ้าว ไปแล้ว หน้านี้ ตกไปตัวหนึ่งหรือเพี้ยนไปตัวหนึ่ง บางทีเห็นไม่ชัด ไอ้ลอกตัววอเป็นตัวจอ หรือตัววอเป็นสระอาไปซะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพวกคัดลอกนี่ก็อันตราย คัดลอกทีก็เพี้ยนทีไม่มากก็น้อยแหละนี่ถ้าเป็นทั้งเล่มทั้งคัมภีร์นี่จะเพี้ยนขนาดไหน นั้นเขาก็เลยไม่ไว้ใจ สมัยก่อนก็เลยใช้การคัดลอกเนี่ยเพียงสำหรับการเล่าเรียนชั่วคราวก็หมายความว่าเวลาเราจะเรียนต่อกัน ก็อาศัยไอ้การเขียนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือช่วยในการทรงจำที่เรายังไม่แม่น เราก็มาช่วยในตัวเขียนทีนี้ถ้าฝากไอ้เนื้อหาไว้กับตัวเขียนเมื่อไหร่ก็ถือว่าประมาท คล้ายๆว่ามันมีอยู่ในเขียนแล้วเลยตัวเองไม่เอาใจใส่ไอ้ข้อมูลนั้นก็เลยไปอยู่ในสมุด แต่ในหัวไม่มีแหละ ก็กลายเป็นคนประมาทไอ้ตัวจริงหายหมด ท่านก็เลยต้องให้ระวังว่าถ้าไปเขียนแล้วเนี่ยจะประมาท ทีนี้ยุคที่ไม่เขียนนี่จะต้องเอาใจใส่กลัวนี่ใช่ไหม หายไปนิดหนึ่งก็แย่แล้วองค์นะ ต้องเอาจริงเอาจังกันมาก เพราะนั้นตอนยุคเดิมเนี่ยใช้ไอ้พวกเขียนเนี่ยเป็นเพียงเครื่องช่วยในการเรียน เฉพาะหน้าแต่ละคราวละคราว ในสมัยพุทธกาลก็มีในพระวินัยปิฎกท่านไปดูกองโน้นกองนี้ก็จะมีการเขียนแล้วไม่ใช่ไม่มีอย่าไปนึกว่าสมัยพุทธกาลเขาไม่มีการเขียน เช่นโจรชนิดหนึ่งเนี่ยโจรที่ทางการออกหมายเรียกในพระไตรปิฎกมีนะโจรชนิดหนึ่งเนี่ย ท่านมีชื่อเลยโจรที่ทางการออกหมายเรียก ก็คือต้องมีหมายประกาศนะเอาไปติดไว้ ในทางสี่แพร่งอะไรเงี้ยว่าโจรคนนี้ให้จับตัวมาอะไรเงี้ยนะ ก็แปลว่ามีมานานแล้วเรื่องการเขียนหนังสือ แต่ท่านถือว่า ไม่ใช่วิธีรักษาพุทธพจน์ ที่ไว้ใจได้ ไม่น่าไว้วางใจ แต่น่ากลัวสูญหายเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช้ ก็จะใช้เป็นเพียงเครื่องประกอบในการสื่อสารกันธรรมดาในการช่วยการเล่าเรียนศึกษา ส่วนการรักษาที่แท้นี้ก็คือรักษาด้วยการ สวดพร้อมกัน แล้วก็มีแบ่งหน้าที่อะไรอย่างที่ว่าเนี่ยมีการสืบสายสายนี้ชำนาญด้านนี้สายนี้ชำนาญด้านวินัยสายนี้ชำนาญพระสูตรในหมวดนั้นหมวดนั้นหมวดนั้นไปนะ อันนี้ก็เป็นมาอย่างนี้จนกระทั่งว่ามาถึงสมัยพ.ศ. 400 เศษ ที่ว่ามีสังคายนาครั้งที่ 5 ในลังกานะตอนนั้นมีสงครามมีอะไรต่ออะไรวุ่นวายพระก็อยู่ไม่เป็นสุขท่านก็เลยมาปรารภว่าต่อไปนี่การที่จะใช้วิธีรักษาพุทธพจน์ด้วยการสวด เป็นการทรงจำไว้ด้วยปากเปล่าเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นก็เลยจะต้องจำเป็นแม้จะไม่น่าไว้วางใจนักก็พยายามทำให้ดีที่สุด ก็จำเป็นจะต้องจารึกลงไปลายลักษณ์อักษรแต่ท่านทำด้วยความจำใจ ให้ไปอ่านประวัติดูการที่ท่านบันทึกพระไตรปิฎกจารึกลงไปลายลักษณ์อักษรเนี่ยท่านทำด้วยความจำใจ คือถือว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่น่าไว้วางใจแต่จำใจต้องทำ เพราะสถานการณ์นี้มันไม่น่าไว้วางใจอย่างที่ว่าเมื่อสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจก็เลยต้องเอาสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจน้อยกว่ามาช่วย ก็คือว่าไอ้พวกเอกสารอาจจะมีทางรักษาไว้ได้บ้าง แล้วก็ถือเป็นสำคัญว่าจะต้องมีการตรวจชำระกันอย่างหนัก เมื่อมีการมาจารึกนี้จะต้องทำเป็นส่วนร่วมเป็นการของหมู่คณะมาประชุมเช่น พระสงฆ์ ทั้งประเทศนี้ต้องมาตกลงกัน แล้วก็มาทำด้วยกันแล้วก็ตรวจสอบกันให้ดีเสร็จแล้วก็ตั้งฉบับที่เป็นแบบไว้ว่านี่นะฉบับที่เป็นแบบ อย่างประเทศไทยเราก็ถือเป็นฉบับที่เป็นแบบของประเทศ ซึ่งประเพณีนี้ทำมาก็ต้องเอาพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้ประถมทุกทีเลยนะเวลาทำเรื่องของการจารึกคัดลอกพระไตรปิฎกเนี่ย จะไว้เป็นแบบของแผ่นดินก็อย่างสมัยอยุธยาแต่ พอสมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์ พอจัดการบ้านเมืองจะเข้าที่สิ่งที่พระองค์รีบทำคืออะไรรู้ไหมจะเห็นเลย รีบให้รวบรวมพระไตรปิฎก จาก เมืองเหนือเมืองใต้ใช่ไหมเนี่ย พระเจ้าตากเอาเลย คือถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยการแผ่นดินเนี่ย รบมาบ้านเมืองแตกกระจัดกระจายวุ่นวายใช่ไหมพอรวมได้ก็เอาเลย เพราะว่าให้พระสงฆ์ให้ข้าราชการอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดเชียงใหม่อะไรเมืองเหนือเมืองใต้รวบรวมพระไตรปิฎก ส่งมา แล้วก็ให้ประชุมพระสงฆ์ ตอนแรกพระเจ้าตากยังไม่มีเวลาก็ได้แค่รวบรวมมาไว้ก่อน พอสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ทรงมีเวลาการแผ่นดินเรียบร้อยมากขึ้นอ้าวประชุมพระสงฆ์ มาจารึก ทำฉบับแม่บทแม่แบบขึ้นมา ก็เอาคัมภีร์ต่างๆมา แล้วก็มาเทียบมาก็เรียกว่าชำระนะมาตรวจสอบกันมาสอบทานกันองค์นั้นอ่านอันนี้มาจากเมืองนครศรีธรรมราชนี่มาจากเชียงใหม่มาตรวจสอบกันเช็ค แล้วก็ลงกันเรียบร้อยดีถ้ามันไม่ลงกันตรงไหนมีวิปลาส ทำฟุตโนตไว้ <laughs> ว่าฉบับโน้นเป็นอย่างนี้ฉบับนี้เป็นอย่างนั้น คือต้องพยายามรักษาไว้คงเดิมที่สุด เสร็จแล้วก็จารึกเป็นแม่แบบ ทำไปการแผ่นดิน ของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนี่แหมทำกี่ฉบับไม่รู้แล้วนะ ทาทองทาเทิงอย่างดีเลยทรงให้เกียรติมากเหลือเกินนะแล้วก็ทำหอมนเทียนทำขึ้นเก็บไว้รักษาเนี่ยเป็นแม่แบบของประเทศเลยนะ เนี่ยเอากันอย่างนี้ ของแต่ละประเทศก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ แต่ละประเทศก็แทบจะอวดกันเลยนะ <laughs> ของฉันนี่มีแม่บทอยู่นี่นี่ทีนี้เวลาประเทศหนึ่งต้องการจะชำระก็อาจจะส่งทูตมาขอสักฉบับหนึ่งไปตรวจสอบกับของประเทศของตัว นั้นเวลาที่เราเรียกว่าสังคายนาปัจจุบันก็จะต้องเอาของประเทศต่างๆเท่าที่มีเนี่ยมาตรวจสอบกัน เราก็จะบันทึก ดูหน้านี้คำนี้เกิดไม่ตรงกันฉบับของเรากับฉบับพม่า ฉบับของพม่านี่เขาเป็นตัวจอของเรามันเป็นตัววอ <laughs> ว่างั้นนะบันทึกไว้บอกของเราจอบอกว่าฉบับพม่าเป็นวอแม้แต่ตัวอักษรหนึ่งก็ต้องบันทึก เนี่ยเรียกว่าสังคายนาพระไตรปิฎก ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวสะสางพระไตรปิฎก ฉันเห็นว่าอย่างนี้ไปจัดการไม่ใช่นะเข้าใจผิด คนปัจจุบันไม่รู้เรื่องสังคายนา สังคายนาคือรักษาพุทธพจน์ที่มีมาให้บริสุทธิ์ที่สุดแม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมดจะไปอยู่เมืองฝรั่งเมืองอินเดียเมืองพม่าเมืองอะไรก็เหมือนกันหมด แต่ว่าก็อดไม่ได้เพราะว่ามากมายพิมพ์เป็นเล่มตั้ง 22,000 หน้าเป็นฉบับภาษาบาลี ดังนั้นก็ต้องมีบ้างนะที่มันอาจจะเผลอยังไงก็ไม่ทราบ อย่างเล่ม33เนี่ยของไทยหายไปเป็นคาถาเลย อย่างเงี้ย ก็เป็นตัวอย่างมันยากมากในการที่จะรักษา แต่ก็เรียกว่าเก่งมากที่จะรักษาได้อย่างนี้ก็เรียกก็แสดงว่าท่านต้องมีน้ำใจตระหนักถึงความสำคัญอย่างยิ่ง ทีนี้ที่ท่านถามเรื่องตัวอักษร นี้ตัวอักษร เพราะอย่างที่ว่าภาษาบาลีเดิมรักษาไม่ได้ปากเปล่า ก็ไม่ต้องใช้ตัวอักษร นี่พอมามีตัวอักษรก็ตกลงกันสิว่าตัวอักษรนี้แทนเสียงนี้ ทีนี้พวกอักษรในประเทศเหล่านี้มันถึงกัน มีประวัติความเป็นมาในการเกิดอักษรของชาติต่างๆแถวนี้คล้ายๆกันแหละ อักษรของอินเดียก็เป็นที่มาส่วนหนึ่งของอักษรไทยเราด้วยนะ อย่างตัวเลขอาราบิกนี่ก็มาจากอินเดีย ฝรั่งตอนแรกนึกว่าเป็นของอาหรับ ก็ไปเรียกอาราบิก ตอนหลังนี่ฝรั่งรู้แล้วบอกว่าอาหรับไปเอาจากอินเดีย เลยตอนหลังนี่ฝรั่งเรียกเต็มว่า ตัวเลขฮินดูอาราบิก เขาไม่เรียกอาราบิกแล้วนะเรียกเต็มต้องเรียกว่าตัวเลขฮินดูอาราบิก เพราะว่าอาหรับแกไปเอามาจากอินเดียทีหนึ่ง แล้วก็ไปถึงฝรั่งก็ฝรั่งเอาจากอาหรับ อันนี้ตัวเลขตัวอักษรพวกนี้ก็เป็นที่มาถึงเมืองไทยอะไรแต่อะไรไปเมืองมอญเมืองอะไร แล้วก็มีการมาชำระมาคิดมาตกแต่งปรุงอะไรขึ้นมาจนกระทั่งเป็นอักษรของชาตินั้นๆนี่อักษรพวกนี้ก็คล้ายกันอยู่แล้ว ก็มาเทียบกันอักษรนี้ตรงอักษรนี้เราก็มาตกลงกัน ทีนี้เขียนภาษาบาลีจะเขียนด้วยอักษรของชาติไหนก็ได้ เมื่อตกลงกันแล้วว่าอักษรนี้เสียงนี้ จะเทียบกับอีกชาติหนึ่งคืออันนี้ก็เท่านั้นก็จบ เพราะนั้นเราจะเขียนภาษาบาลีเป็นอักษรไทย ฝรั่งจะมาอ่านก็มาดูอักษรไทยตัวนี้ เทียบกับของตัวอักษรที่ตัวเคยเรียนมาปั๊บเดียวแหละได้อ่านได้แหละ ไม่ต้องรู้ภาษาไทยเลย เราจะอ่านพระไตรปิฎกบาลีอักษรพม่าเราก็ไปเรียนอักษรพม่าอักษรนี้เท่ากับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เท่ากับกอตัวนี้เท่ากับขอของเราเท่ากับสระอาสระของเราพอจำได้ปั๊บอ่านพระไตรปิฎกได้เลยพระไตรปิฎกพม่าเอาอ่านได้หมด เป็นสากลหมด อักษรโรมันก็ฝรั่งก็มาบัญญัติอ้อ ไอตัว สระอะก็เอาเป็นเท่ากับตัวเอสระอาก็เป็นเอมีขีดบน สระอีเท่ากับไอสระอีเท่ากับไอมีขีดบนสระอุเท่ากับยูสระอูเท่ากับยูมีขีดบนอะไรเงี้ยนะเอก็เท่ากับอีโอเท่ากับโออะไรเงี้ย เอาละแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็อ่านได้แหละพระไตรปิฎกอักษรโรมันมาปั๊บเราอ่านได้หมดแหละ สากลเลยแล้วแน่นอนไม่เหมือนภาษาอังกฤษนี่ TO2 GO go ไปนั่นใช่ไหม มันไม่แน่นอนนี่ อะไรกันเนี่ยไอ้ TO ทำไมเป็น to ไอ้ GO อ้าวทำไมกลายเป็น go ไปแล้วใช่ไหม ภาษาไทยก็เหมือนกันบางคำก็อ่านไม่แน่นอน แต่ถ้าบาลีแล้วเด็ดขาดเลย บาลีนี่แน่นอนตัวอะไรเป็นตัวนั้นกอเป็นกอขอเป็นขอสระไหนสระนั้นฉะนั้นจะไปเทียบอักษรไหนเหมือนกันหมดสบายเลย ภาษาบาลีก็เลยกลายเป็นว่าพระไตรปิฎกอรรถกถา ไปอยู่ในประเทศไหนก็ใช้อักษรประเทศนั้น ใครไปก็เรียนรู้และเทียบได้หมดอ่านได้หมดเข้าใจนะฮะ มีอะไรอีกล่ะ
ไม่ทราบว่าแสดงว่าเราก็ไม่ได้คัดลอกมาโดยตรงจากภาษาสิงหลใช่ไหมครับ
อ๋อเราก็สืบกันมาสายไทยเราก็ต้องยอมให้เกียรติลังกา ลังกาก็เนี่ยเป็นแหล่งการศึกษาใหญ่ ในสมัยที่ทางอินเดียเสื่อมแล้ว พระไตรปิฎกเนี่ยก็มารักษาไว้ดีที่ลังกา แล้วก็ตอนที่ลังกาเขาฟื้นฟูพุทธศาสนาเล่าเรียนศึกษาใหญ่และทางไทยแล้วก็มีพระไปเรียนเยอะ อ้าวท่านอ่านประวัติพุทธศาสนาในตอนสุโขทัยไง พระไทยแล้วก็พระลังกา ก็มาจากลังกาก็มาอยู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ พ่อขุนของเราที่สุโขทัย ก็ส่งทูตไปนิมนต์ พระมหาสวามีสังฆราชมาสุโขทัยถูกไหมครับแล้วก็ถวายที่ให้อยู่ที่วัดอรัญญิกหรืออะไรนั่นแหละถูกไหมได้ยินไหมเคยได้ยินนั่นแหละครับนั่นแหละ เนี่ยก็คือฟื้นฟูพุทธศาสนาเอาลังกาเป็นแม่แบบ แต่ว่าพระไตรปิฎกเองที่จริงมีมาก่อนแหละ มีมาแล้วก็รักษากันสืบมา ทีนี้การเล่าเรียนศึกษา ก็ถือว่าบางทีมันชักจะเสื่อมลงไปก็ไปฟื้นฟูไปเล่าเรียนกันมา แล้วก็คัมภีร์ไหนที่มันขาดตกบกพร่องก็ไปเอามาให้ครบ ก็ลังกาเป็นศูนย์กลางใหญ่ตอนยุคนั้น มีอะไรสงสัยอีกไหมฮะ
มีบางที่ที่กำลังแบบพยายามแปลจากอักษรขอมอะครับมาเป็นอักษรไทยก็เลยไม่ทราบว่าอาจจะอันนี้คือเพื่อจะศึกษาหรือเพื่ออะไรไม่ทราบครับ
แปลงจากอักษรขอมเป็นอะไร
เป็นอักษรไทยครับ
เอาก็ธรรมดาเพราะว่าคนสมัยนี้ไทยอ่านขอมไม่เป็น คือในเมืองไทยเราเนี่ยนะแต่ก่อนเราก็ใช้อักษรขอม แล้วพอเรามีอักษรไทยขึ้นคนไทยก็เกิดไปยึดติดอักษรขอมเกิดมีปัญหาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกถือว่าอักษรไทยเนี่ยไม่ศักดิ์สิทธิ์ ต้องใช้อักษรขอมเพราะฉะนั้นจะเขียนภาษาบาลีนี่ต้องใช้อักษรขอม กลายเป็นอย่างนั้นไปยึดมั่นเพราะนั้นสมัยผมยังเป็นเณรเนี่ยคัมภีร์ไปลานเป็นอักษรขอมเยอะแยะไปหมดเลย ตามวัดบ้านนอก เวลาจะเทศหลวงพ่อเก่าๆก็ต้องอ่านอักษรขอม อันนี้ท่านก็ชำนาญอักษรขอมกันแม้แต่ว่าอาณาจักรขอมเนี่ยมันหมดไปนานนี้แล้วแต่เมืองไทยกลายไปว่าช่วยรักษาอักษรขอมไว้ด้วย ก็เรียนภาษาบาลีอะไรใดๆคัมภีร์ใบลานก็ใช้อักษรขอมกันมาเพราะถือเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ถ้ามาเขียนเป็นอักษรไทยก็กลายเป็นไม่ศักดิ์สิทธิ์ไป จนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่5มาทรง พัฒนาขึ้น ว่าเรามีความเจริญแบบฝรั่งการพิมพ์เข้ามาทำหนังสือเป็นเล่มได้แล้วไม่ต้องเป็นคัมภีร์ใบลาน พอพิมพ์เป็นเล่มแล้ว ทีนี้ในหลวงก็ต้องการจะให้เผยแพร่แล้วก็ให้คนสมัยใหม่อ่านได้สะดวก จะเป็นตัวอักษรขอมอยู่คนสมัยนี้ไม่รู้เรื่องแย่แล้วอ่านได้ไม่กี่คน ก็เลยให้แปลงถ่ายทอดจากอักษรขอมเป็นอักษรไทยแล้วก็พิมพ์เป็นเล่มขึ้น เลยในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยเป็นต้นแบบเป็นต้นคิดเลย ในการที่มาพิมพ์คัมภีร์เป็นอักษรไทย ตอนนั้นก็โดนค้านเยอะเลย ถ้าไม่ใช่รัชกาลที่5อาจจะสำเร็จยาก เพราะในหลวงรัชกาลที่5นี่ทรงเป็นที่รักใช่ไหมคนก็เชื่อถือมากแม้กระนั้นก็โดนค้านเยอะ พระก็ไม่พอใจเยอะ ชาวบ้านก็เอ๊ะจะมาทำลายความศักดิ์สิทธิ์เลยใช่ไหมโอ้เล่นเอาทำลำบากเมื่อแต่ในหลวงก็ทำได้สำเร็จ ก็เลยพิมพ์พระไตรปิฎกออกมาเป็นเล่มเป็นอักษรไทยครั้งแรกเลยตอนแรกมี39เล่มขาดคัมภีร์อภิธรรม6เล่มสุดท้ายไม่ครบ45เล่มขาดไป6เล่ม คัมภีร์ปัฏฐานนี่สุดท้ายเนี่ยอภิธรรมมี6เล่มเมื่อขาดไปก็เลยมี39เล่ม ทีนี้ส่วนที่สิงหลนะเขาใช้อักษรสิงหลไม่ใช่ภาษาสิงหลนะครับต้องแยกกัน ลังกาเขาก็เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรสิงหล ไทยเราก็เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรไทย พม่าเขาก็เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรพม่ามอญก็เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรมอญ ลาวก็เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรลาวเขมรก็เขียนด้วยอักษรของเขมรหรือขอม แล้วไทยเหนือเราก็มีอักษรของตัวเองอีกทางนั้นเรียกว่าอักษรธรรม ก็เลยมีพระไตรปิฎกบาลีฉบับอักษรธรรมของเมืองเหนือขึ้นมาอีกก็เป็นอีกฉบับ แล้วฝรั่งก็มาคัดลอกเอาไปตอนแรกเอาจากฉบับอักษรสิงหล นะก็ได้ฉบับอักษรสิงหลไปก็ใช้อักษรโรมันอักษรฝรั่งเนี่ย ก็เรียกว่าอักษรโรมันก็ไปใช้เขียนภาษาบาลีด้วยอักษรโรมัน เราก็เลยมีพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆ เช่นอรรถกถานี่เป็นฉบับอักษรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แต่ที่ญี่ปุ่นก็เอาไปแล้วนะ ญี่ปุ่นในที่สุดเขาก็รู้ว่า มหายานเนี่ยคัมภีร์เดิมหายหมดแล้ว แล้วพระไตรปิฎกบาลีนี่เป็นของต้นเดิมเท่าที่มีเก่าที่สุด ญี่ปุ่นก็เลยมาเอาคัมภีร์พระไตรปิฎกบาลีของเราไป แล้วก็เอาไปคัดไว้ที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีพระไตรปิฎกบาลีด้วย พูดเยอะแล้วท่านว่าไงเนี่ย ก็ดีไหมเรื่องเก่าๆอย่างนี้ เรื่องความเป็นมา จะได้รู้แม้จะไม่ใช่เนื้อหาธรรมะนะ รู้เรื่องประกอบก็แล้วกันรู้เรื่องประกอบก็เป็นประโยชน์ ถ้าท่านสนใจมากอาจจะต้องมาเล่าเรื่องพระไตรปิฎก ในแง่ของการที่มา พูดให้เห็น รูปร่างของพระไตรปิฎก การจัดแบ่งหมวดหมู่พระไตรปิฎก ให้เห็นว่ารูปร่างเป็นยังไงเนื้อหาเค้าโครงเรื่อง สาระสำคัญในแต่ละหมวดละตอนเป็นยังไงเนี่ย ถ้าท่านสนใจจริงๆแล้วเรียนไว้นี่จะเป็นประโยชน์มากคือมองพระไตรปิฎกปั๊บนี่มองออกเลย ว่าอ๋อ เนื้อหาส่วนนี้จะหาได้จากเล่มไหนส่วนไหนเมื่องั้นเรามองเห็นแล้วก็ เป็นพระไตรปิฎกก็จบ อย่างเก่งขึ้นมาก็แบ่งได้เป็นพระวินัยพระสูตรอภิธรรม แต่ก็ไม่รู้อีกว่าวินัยส่วนนั้น จะหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการผูกสีมาเรื่องของการลงโบสถ์อุโบสถจะไปหาตอนไหนอย่างนี้นึกไม่ออกเลย หรือว่าอย่างเรื่องพระสูตรก็เหมือนกันจะไปหาเรื่องขันธ์ห้าจะไปหาเรื่องทิศหกจะไปหาเรื่องของภิกษุณีจะไปหาตรงไหนเอายังไงอะไรเนี่ยนะ นี่ถ้าหากว่าเราเรียนรู้เรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยเรามองปั๊บเราก็ออกเลยว่าอ๋อเรื่องนี้ควรจะไปหาที่เล่มนั้นเล่มนั้นตอนนั้น ถ้าท่านสนใจก็อาจจะมาค่อยคุยอีกที ถ้าสนใจนะถ้าไม่สนใจก็แล้วไป แต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานในการเล่าเรียน ถ้าเราจะลงลึกในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย เรารู้เค้าโครงพระไตรปิฎกไว้เป็นประโยชน์มาก เพราะแหล่งที่แท้ก็จะมาจากนี้ คือเราอาศัยครูอาจารย์นี่เป็นสื่อให้เรา เพื่อไป โยงเข้าหาหรือนำเข้าหาพระไตรปิฎก เราไม่ใช่ไปติดอยู่แค่ครูอาจารย์ใช่ไหม มีอะไรไหมครับสงสัยอะไรไหม ไม่มีนะ ถ้าไม่มีก็เท่านี้ก่อน นั่นก็นิมนต์สุขสวัสดี